บรรยากาศสวนบ้านเรานะครับ วันนี้เราสิ คั่วหนู อ่อมหนูนะครับ แบบอีสานบ้านๆเรา โอเคนะครับ เดี๋ยว เอาหม้อลงมาวางนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธี นี่สิเอาหนูเอาลง ไปจุ่มนะครับ ครับผม เอาตั้งไว้พื้นเลยก็ได้ครับเอาตั้งพื้นเลยตั้งวางไว้นะครับโอเค นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็
ข้างเดียวก็ได้บอกว่าไม่ก่อน ข้างเดียวล่ะ ได้ถึง
ต้องนะครับ ให้ไข่เทียนมันติดนะครับ
ข้างนี่แหละเอาไว้
ให้ไข่เทียนมันติดหนังครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไข่เทียนเราคือสิบ่มีนะครับ ไข่เทียนเราเบิดบ่ครับ เราสิพักทิ้งไว้ ให้มันแห้งให้มันเย็นนะครับ เย่ เอานี้เลยนะครับ พอนะครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งกันว่ามันสิได้ผลบ่ นี่นะครับได้เวลาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราทามาเบิ่งกันว่ามันสิ ออกมาเป็นแบบใดนะครับ ครับผม ผมเฮ็ดให้เบิ่งครับ ผมสิหลอกง่ายอีหลีคือเขาว่าบ่ นี่นะครับ ลนไฟเอาเลยนะครับ มาไปเฮ็ดกินกันเลยบาดนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บพริกนะครับ พริกนี่ ลูกโดด เอาไปลอย สำหรับคนมักกินเผ็ดนะครับ ที่เขาก็ที่ปลูกไว้ อย่างนั้นครับเราก็ต้องเอา ลูกน้อยๆประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีหลายครับมื้อนี้นะ ฝนรินครับ
ไม่ซื่อ
บาดนี้เราสิโขลกเครื่องเด้อมี ตะไคร้ หอมแดงพริกแห้งนะครับ แล้วนี่คือทีเด็ดเรา หน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราคั่วกันแล้วเราจะเอาไปลงหม้อกัน ผักเรานี่เป็นผักสวนครัวนะครับ มีซุอย่างนะครับ ที่เราเก็บได้ตามรั้วตามสวนเราที่เราปลูกไว้นะครับนี่ บรรยากาศมันก็ฝนหย้อย ภาษาไทยเขาเอิ้นฝนอิหยังบ่รู้
ลิ้น
ฝนรินสวัสดี นี่นะครับเบิ่งเชฟเรานะครับ บรรยากาศบ้านสวน ของเรามื้อนี้ แต่ภาพ นี่ครับเราก็สิเริ่ม เราคั่วสับเป็นชิ้นเด้อ แล้วแต่หม้องนะครับ บ้านผมที่ว่านี่คือเรียกอ่อมหนู แต่อย่างอื่นเขาก็เอิ้นคั่วหนูหรืออิหยังก็บ่รู้นะครับ หนูนี่เป็นหนูนาเรานะครับเราไปใส่แห้วได้ผมลืมถ่ายตอนถึกแห้วให้เบิ่งนะครับ นี่ครับเครื่องเทศแล้วก็โขลกให้มันแหลกนะครับ มีตะไคร้หอมแดง พริกแห้ง แต่พริกแห้งนี่ดีนะครับเป็นทีเด็ดเราสิคั่วให้แบบ แดงๆเลยเบิ่งใกล้ๆครับ เนื้อสวยๆตัวใหญ่นะครับ สับแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ บัดนี้เครื่องเราโขลกเรียบร้อย มี พริก หอมแดง ตะไคร้นะครับ แล้วก็ทีเด็ดคือนี่ บ้านผมเอิ้นอิหยังวะขมขาลังบ่ นี่แหละ
ภาคกลางเอิ้นหนูติ
ขมขาลังนะครับใส่มัน เอาสิอ่อมขมๆ กินกันนะครับ เอาอันนี้ซอยไส้จาก3ใบพอ ต้องใส่หลายนะครับปกติถ้า บักหำสุยกินเองต้องใส่เบิดนะครับ ว้าว หมู่สิกินนำบ่ได้ นะครับ เราเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวรอลงหม้อ เพราะว่าเรา <laughs> ปิ้งให้สุดหล่อเพิ่นกินอยู่ เจ้าของถิ่นเพิ่น เจ้าของถิ่นเพิ่น จ๊ะเอ๋
ก็
นี่ เราต้องเอาลงหม้อเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องตักเครื่องลงไป เครื่องที่เรานั้นตำไว้ นะครับ ลงไปแล้วครับ คนให้เข้ากัน คนแล้วเราก็ที่ ปรุงไปด้วยมี
แซ่บ
ปลาแดก น้ำซอส
แซ่บคูยา
ผงนัวคือผงชูรส แล้วก็ ผงแซ่บเขาเอิ้นรสดี เติมไป เติมไป แซ่บเลย กาได้ไหมล่ะ อันละ สัดส่วนนี่กาเองนะครับเด้อ หนูน้อย หนูหลาย หนูใหญ่ อู้ ใส่หลายแฮะ
แป้งนัว
<laughs> มาแล้ว
มันชูรสแป้งนัว
แม่นครับ นี่ อย่าถามนะครับ ใส่เพื่อหยัง ใส่ไปซื่อๆ นั่นแหละ น้ำปลาใส่หลายเด้อ เพราะว่าใส่ปลาแดกหลายๆ ปลาแดกในหม่องแซ่บนะครับ
ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่นะครับ ของแซ่บเฮาอยู่ทีเด็ดเฮาแล้วครับเด้อ ทีเด็ดเฮาเด้อ นี่ มันสิบ่ค่อยเค็มปานใดนะครับ เพราะว่าไอ้อัน เฮามีใบขม ขมขาลังเฮานะครับ นี่ครับ นี่ผงนัวเฮาเป็นก้อน โอเค ใส่ทีแรกไผก็เบิ่งว่าเป็นตาเค็มนะครับ แต่มันสิบ่เค็มนะ ประมาณนี้นะครับ คนให้เข้ากัน แล้วเราไปคั่วเลยนะครับ คั่วให้มันแบบสุกๆ มีแบบเป็นไหม้หม้อเลยนะครับ เราค่อยเติมน้ำลงไปนะครับ โอเค บัดนี้เราจะไปตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟถ่านเลย เดี๋ยวเราที่คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ ครับผม นี่ครับ เราคั่วไปเลยนะครับ เราบ่ต้องหยอดน้ำนะครับ เราเอาแค่น้ำปรุง น้ำปลาแดกเราใส่ซื่อ ฟังเสียงประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ บักแข้ง พริกสดเรานี่นะครับ นี่นะครับผม เราต้อง คั่วลงไปนะครับ อันนี้ครับ เราจะให้น้ำมันสีแดงๆเข้มข้นเข้มข้นนะเราต้องคั่วให้แบบมี กลิ่นใหม่ๆนะครับ มันตามสูตรผู้เฒ่าโบราณ เพราะว่านะครับปล่อยให้มันไหม้อีกหน่อยนะครับเราก็ต้องเติมน้ำลงไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราหาไปเติมน้ำกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้มันไหม้อีกหน่อยก่อน ครับผมฟังเสียงแล้วครับ ให้มันมีแบบ ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งคนซิมว่ามันสิแซ่บบ่ บ่ต้อง acting หลาย กินโลดพี่น้องเอ้ย
หนูก็สุดยอด
แต่เชฟเรายังตกใจนะครับ เฮ็ดแนวกินว่ามันที่มี เราเฮ็ดแซ่บบ่พอเราต้องเฮ็ดสีสันให้มันเป็นตาแซ่บนำนะครับ เราต้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเรารอเบิ่ง ไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ้าว เติมน้ำลงไปแล้วครับ เติมน้ำลงเลยบาดนี้ ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว นี่นะครับ นี่ต้องให้แบบนี้นะครับ ภาพสวยๆนี่ครับ นี่เติมน้ำลงไปปั๊บ
ลงบ่ได้
ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรไผสูตรมันนะครับเด้อผู้ใด ว่าผิดสูตรมันก็บ่แม่นนะครับ สูตรไผสูตรมันแซ่บไผแซ่บมัน ครับผมรอให้มันร้อน แล้วเราก็สิเอาผักลงนะครับ นี่นะครับ โอ้โหแบบสุดเลย มาซิมแหมครับเชฟมาซิมแหม มาครับมาซิมมันก่อนหน่อยแล้วเราที่ได้เอาผักลงมาเนี่ย ตื่นเต้นและเร้าใจนะครับ ครับผม เบิ่งเพิ่นซิมแล้ว ป๊าบ เพิ่นสิบอกว่าจางว่าเค็มนะครับบ่มี acting บ่มีดราม่านะครับกล่าวซื่อๆ
ใส่ผักเลย
ใส่ผักเลย เอาผักลงไปครับเอาผักลงไป ครับผมผักเขามีมานี่นะครับเขากินยำสวนนะมีหอมบัวอะไรอย่างก็เขาก็เก็บไส้เลยนะครับอยู่สวนเขาแบบ บ้านๆนะครับ นี่ บ่ปรุงเพิ่มแม่นบ่นี่ สุดแล้ววะ สุดยอด โอเคซั่น แซ่บก็แซ่บตัว นะครับแล้วเราก็ เอาไว้อีกจักหน้อยนะครับเดี๋ยวประมาณสักนาที2 นาทีนะครับให้หัวผัก หอมบัว มันแบบสุกๆนะครับ ให้ผักสุกจักหน้อยแล้วครับแล้วเราก็ ลุยกันเลยนะครับว่าที่ได้บ่เอาซิมอีกแล้วติ ตายแล้วว่าพอดีมาซิมดูให้เนาะบาดนี้เนาะ เป็นไหนครับเป็นไหน พอดีแล้วเอาพอดีก็พอดีตัว <laughs> ครับหากินกันเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เอาวางไว้ครับวางไว้เลยวางไว้เลย โอเคมาวางเลยครับ นี่ครับหน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ จะได้กินบ่ล่ะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวถ้า เพื่อนมากินข้าวกันเด้อบัดเนี่ย หม้อขนาดนี้ยังอ้อมอยู่นะครับ เอาเทได้เลยนะครับเทได้เลยนะ
บ่ล้นถาดบ่
ครับนะครับ นี่
ตัวไม่เอาพริกจังหน่อยดอก
ปั๊บ โอ้ย เบิ่งคนซิมนะครับคนซิมเด้อ แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งไว้โลด
เป็นมาผู้ไทยบอกเขามาในแซ่บแซ่บเอาเขานะ
อย่างเดียว
นี่เราต้องแก้ก่อนนะครับมันค่อยที่แซ่บเด้อเด้อพี่น้องเด้อ อันบ่แก้บ่แซ่บเด้อ คักหลายคักหลาย
วางยา12
หน้าลองเพลงเล่น
<laughs> เบิ่งโลดเบิดแล้วเบิดเลยบัดนี้อิ่มแล้ว
อยู่
แยกย้ายกันเบิดแล้วครับบัดนี้
อยู่มันบือบ่มีใบของกาลังบ่
เบิด
เอาใบนั่นเลย เอานั่นนะหลังเสาเบยเห็นไหม
เบิ่งหมอครับหมอก็ว่าง แซ่บคักหลาย
ต้นบอกตัวเยอะยังต้น
เอาเดี๋ยวใส่
เมื่อต้นมาว่า